กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตในระดับสูง หรือนยปส.รุ่นที่ 13 นะคะ นอกเหนือจากผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับการอบรมในห้องอบรมแล้ว ก็ยังมีโอกาสเดินทางไปศึกษาดูงานตามสถานที่ต่างๆด้วยค่ะ ล่าสุดเดินทางไปที่สำนักงานศาลปกครอง รวมถึงเดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.สืบเนื่องจาก 2 หน่วยงานหรือ 2 องค์กรนี้นะคะ ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากในการเดินหน้าป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ไปติดตามบรรยากาศด้วยกันเลยค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูง หรือนยปส.รุ่นที่ 13 ศึกษาดูงานส่วนกลางครั้งที่ 1 ณ สำนักงานศาลปกครอง โดยมีนายเจตสถาวรศีลพรที่ปรึกษาสำนักงานศาลปกครองให้การต้อนรับ และบอกเล่าถึงความเป็นมาของศาลปกครอง ภารกิจหน้าที่หลักเพื่อระงับข้อพิพาททางปกครอง และกรณีเจ้าหน้าที่รัฐละเลยต่อหน้าที่ โดยใช้ระบบการไต่สวนเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย บทบาทของศาลปกครองยุคใหม่ไม่ได้ทำหน้าที่บริหาร แต่มีภาระหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีปกครองทั้งปวง ปัจจุบันมีศาลปกครองกลาง ศาลปกครองภูมิภาค ศาลปกครองชั้นต้น รับคดีพิพาทระหว่างเอกชนกับหน่วยงานทางปกครองที่เกี่ยวข้องกับกฎระเบียบ คำสั่งที่ส่งผลให้เอกชนได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบ e-court เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน สามารถทำการฟ้องร้องเองได้ โดยไม่ต้องผ่านสำนักงานกฎหมายและห้องพิจารณาคดี จากนั้นนยปส.รุ่นที่ 13 ได้ศึกษาดูงานที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.โดยมีนายภูมิวิสารเกษมสุข รองเลขาธิการปปท.รักษาราชการเลขาธิการปปท.บอกเล่าถึงภารกิจและความสำคัญของการทำหน้าที่ปราบปรามการทุจริตที่จะต้องร่วมมือกันจากทุกฝ่าย เนื่องจากถ้าหากคิดเป็นค่าใช้จ่ายสูงมากในการลงพื้นที่ทำคดีทุจริตเพียงคดีเดียว ต้องสูญเสียงบประมาณ เวลา และทรัพยากร ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดและได้ผลมากที่สุด นั่นคือการป้องกันยับยั้งไม่ให้เกิดสถานการณ์ขึ้น โดยเฉพาะการทุจริตที่ฝังรากลึกในระบบราชการมาอย่างยาวนาน ดังนั้นการแก้ไขปัญหาการทุจริตจะใช้เพียงปปช.และปปท.มาปราบปรามการทุจริตจึงเป็นเรื่องยาก ต้องมีความร่วมมือจากเครือข่ายภาคประชาชนร่วมด้วย สำหรับผลการดำเนินงานสำคัญของปปท.ปีงบประมาณ 2564 ได้แก่ ด้านการปราบปราม มีการรับเรื่องร้องเรียน 658 เรื่อง ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้น 1,797 เรื่อง ไต่สวนข้อเท็จจริง 867 เรื่อง ชี้มูลคดี 465 เรื่อง พันตำรวจโทสิริพงษ์ศรีตุลา ผู้อำนวยการกองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ 2 ได้กล่าวถึงเทคนิคการไต่สวนข้อเท็จจริงในคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยปปท.ไม่มีอำนาจในสภาพบังคับในการแสวงหาข้อเท็จจริง เริ่มมีในชั้นไต่สวนข้อเท็จจริง ไม่มีอำนาจในการจับกุมและคุมขัง ไม่มีอำนาจในการไต่สวนคดีอาญาอื่นที่ไม่ใช่ฐานทุจริตต่อหน้าที่ ที่มีการกระทำอันเป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบท รูปแบบการทำงานต้องมีการไต่สวนในรูปแบบของคณะกรรมการ และภาคเอกชนอาจโดนไต่สวนด้วย ถ้าหากให้การสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐ โดยใช้หลักกฎหมาย หลักพฤติกรรม และพยานหลักฐานในการชี้มูลเจ้าหน้าที่รัฐ โดยคดีเจ้าหน้าที่ของรัฐทุจริตจำนวน 2,838 คดี มูลค่าความเสียหาย 11,383 ล้านบาท แยกประเภทออกเป็นการปฏิบัติผิดระเบียบ 656 คดี การจัดซื้อจัดจ้าง 605 คดี และการยักยอกทรัพย์ 1,507 คดี
คุณผู้ชมคะการศึกษาดูงานของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปส.รุ่นที่ 13 นี้นะคะเราจะเห็นว่าแต่ละหน่วยงานก็ยังคงเดินหน้าเน้นย้ำละค่ะว่าสิ่งที่สำคัญคือการป้องกันและยับยั้งไม่ให้มีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นซึ่งก็ต้องเป็นความร่วมมือกันของทุกคนในสังคมเพื่อที่จะขจัดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากสังคมไทยเราต้องต่อต้านไม่ยอมรับการทุจริตคอร์รัปชันในทุกรูปแบบนะคะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ